มันจะมีตัวกบนะครับที่มาพร้อมกับโครงมาให้หนึ่งอันนะแล้วก็มีกิ๊บให้นะครับแล้วก็มี body สำรองให้ถ้าเป็นซองเล็กนะครับแพ็คตัวเล็กเนี่ยอยู่สวัสดีครับวันนี้นะไทยมีสินค้าตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับมาจากทาง BPO นะครับกับเจ้ากบยางนะครับ RIFFEL มันจะมีด้วยกันสองไซส์นะครับก็คือไซส์เจ็ดเซนนะครับก็คือไซส์เล็กประมาณนี้เจ็ดเซนนะครับกับตัวนี้เลยเก้าเซนนะครับมันจะมีอยู่สองไซส์เล็กกับใหญ่นะครับตัวเล็กนะครับจะเหมาะสำหรับพวกงานปลาช่อนนะครับปลาช่อนตกตามหมายข้างทางเนี่ยได้แต่ไซส์ใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับพวกงานชะโดนะครับปลาใหญ่แบบนี้ได้เลยเจ้าตัว RIFFEL นะครับตัวแพ็กเกจนะมันจะมาแบบนี้มันจะมีตัวกบนะครับที่มาพร้อมกับโครงมาให้หนึ่งอันนะแล้วก็มีกิ๊บให้นะครับแล้วก็มี body สำรองให้ถ้าเป็นซองเล็กนะครับแพ็คตัวเล็กเนี่ยอยู่ที่แปดสิบบาทถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับดีไซน์เขาจะประมาณนี้เลยเห็นไหม ตัวโครงเนี่ยแข็งแรงนะครับน่าใช้ตัวเบ็ดเขานะครับเขาจะทำการบิดหน้ามาแล้วทำให้ปลากัดนะครับวัดติดง่ายขึ้นนะแล้วก็ตัวนี้ ตัวท่อกาดนะครับจะมีลวดมาให้ ดัดตรงนะครับแล้วเราก็ทำการผ่ากาดก่อนใช้งานตัวนี้นะครับเขาจะมี body สำรองมาให้ body สำรองเขาขออนุญาตนะครับสุ่มสีไปให้แล้วก็มีกิ๊บนะครับกิ๊บตัวนี้นะแข็งเลยไปถึงปุ๊บผูกกับตัวสาย main นะครับตีได้เลยนะวิธีเปลี่ยนตัว body นะครับสมมุติว่าเราใช้ไปอยู่ปลากัดเยอะๆนะครับ body เขาขาดเขาเปื่อยนะเราสามารถเอา body สำรองเนี่ยมาใส่ได้วิธีถอดนะครับเจ้าตัวโครงกับตัว body กบนะครับพวกกบสไตล์ตีนเตะนะไม่ยากวิธีทำก็ง่ายๆนะครับขั้นแรกนะครับให้เราสังเกตด้านบนนะด้านบนเนี่ยมันจะเป็นล็อกแบบสองชั้นนะครับล็อกตรงนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ชั้นหนึ่งนะครับเวลาถอดถอดง่ายๆนะครับเราทำการนะครับบิดออกแบบนี้ก่อนปุ๊บดันขึ้นนะครับให้ตัวปลดนะครับมันออกเราก็บิดตะขอนิดนึงนะครับให้มันออกจากล็อกเขาง่ายๆแบบนี้ ตอนทำนะครับระวังมือด้วยนะเด็กๆนี่ปุ๊บพอออกแล้วใช่ไหมมันจะมีล็อกล่างอีกก็คือตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับจับตรงที่เขาพันตะกั่วแล้วก็ทำการปลดล็อกออกแบบนี้ ปุ๊บเท่านี้นะครับกบก็จะออกจาก body ได้แล้วเราก็ทำการนะครับสไลด์ออกธรรมดาเลยแค่นั้นเองเท่านั้นเองง่ายๆนะครับ นี่ เอาออกจาก body นะครับ ไม่ยากนะครับแค่นี้เอง ปึ๊บเท่านี้นะครับเราก็แยกเจ้าตัวกบนะครับกับตัวโครงออกกันแล้วเห็นไหมง่ายๆนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะใส่นะครับเปลี่ยนสีดูทำยังไงนะครับก็ทำการ mark นะครับจุดนี้ก่อนจุดหัวนะจุดที่ทำให้ตัวล็อกนะครับมันขึ้นมาเราเอานะครับล็อกด้านบนใส่ไปก่อนแบบนี้เหมือนเดิม ตัวนี้ปุ๊บใส่จากด้านท้องนะครับด้านล่างเขาแล้วก็เกี่ยวเข้าไป อย่างนี้เลย เกี่ยวเข้ารูเขานะครับ เล็งให้ดีๆ แล้วก็โผล่ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมเขาจะขึ้นมาด้านบนนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เอาตัวโครงนะครับจัดระเบียบให้เขาเรียบร้อยก่อนเตรียมที่จะล็อกนะแล้วก็เอาตัวนี้ไปไว้ด้านด้านล่างเนื้อยางตรงนี้นะครับขาดยากนะ จับจับได้ตามสบายเลยนี่ ดัดได้สบายเลยแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทำการนะครับ ล็อกบนก่อน ล็อกบนนะครับ ก็คือการดันนะครับ ดันท้องส่วนนี้ ดันขึ้นมาให้อยู่ด้านบน ก็ทำการนะครับ ล็อกกับโครงลวดตัวนี้ อันนี้คือล็อกหนึ่งนะครับ ล็อกหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ตัว body นะครับเขาจะแนบเลยกับตัวโครงนะครับ อย่างนี้ แล้วเราทำการนะครับ ล็อกล่าง ล็อกล่างคือตรงนี้นะ จับช่วงนี้นะครับ ล็อกเกี่ยวกับตรงนี้ นี่เองนะครับ เห็นไหม เท่านี้นะครับ body ก็เปลี่ยนสีได้แล้วนะ น่าใช้มาก ใครอยากได้นะครับ จัดได้ในตะกร้ากับกบตัวนี้เลย RIFFEL นะ ไม่แพงนะครับ ไซส์เล็ก แปดสิบ ไซส์ใหญ่ เก้าสิบ นะครับ เหมาะสำหรับงานช่อนและก็งานชะโดครับผม ขอบคุณครับ